อสูรพลิกฟ้าเล่มที่หกสิบสามบทที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบแปด แตกสลาย ปลาย แดนสุขาวดีทั้งกว้างใหญ่ไพศาลและว่างเปล่าเงียบสงบบริสุทธิ์ปราศจากเท่าหุบเหวและมลทินทั้งปวงชั่วนิรันดร์ประหนึ่งเป็นโลกปัจเจกที่แยกตัวเป็นเอกเทศจากหุบเหวโดยสิ้นเชิง ใครก็ตามที่ได้มาเยือนแดนสุขาวดีย่อมต้องอดระมัดระวังด้วยเนื้อตัวสั่นเทิ้มไม่ได้มีเพียงฮั่วฉายหลี่เท่านั้น ที่เห็นชัดว่าเป็นข้อยกเว้น เด็กสาวยิ้มอย่างอ่อนหวานขณะเคลื่อนร่างอย่างอ่อนช้อยทั้งยังดูคุ้นเคยกับสถานที่ทุกแห่งในแดนสุขาวดีเป็นอย่างดีนางถึงขนาดเรียกชื่อและสมญาของขุนพลหุบเหวและอารักษ์เทวะแดนสุขาวดีส่วนใหญ่ที่พบหน้าได้เกือบทุกคนเวลาที่ขุนพลหุบเหวและอารักษ์เทวะพบเห็นนางก็ล้วนแต่ทักทาย นางอย่างเคารพบางส่วนถึงขนาดยิ้มแย้มไม่มีใครแสดงท่าทีห้ามปรามหรือถามอะไรนางแม้แต่คนเดียว หลังทั้งคู่เดินทางผ่านพื้นที่เปิดโล่งมาโลกล่าเบื้องหน้าก็พลันเปี่ยมล้นด้วยสีสันเหล่าพืชพันธุ์แมกไม้มวลหมู่บุปผาปรากฏขึ้นในสายตาราวกับกำลังอยู่ ในแดน เซียน ไอพลังธาตุในแดนสุขาวดีกล่าวได้ว่าเข้มข้นมากอยู่แล้วแต่ไอพลังธาตุในที่แห่งนี้กลับเข้มข้นยิ่งกว่าหลายเท่าตัว โดยมีธาตุอัคคีอัสนีและวายุเป็นหลัก ขณะเดียวกัน ในอากาศกลับยังมีไอเย็นยะเยือกไหลเวียนอยู่อย่างผิดที่ผิดทางอีกด้วย ท่ามกลางมวลหมู่พฤกษามีบ้านหลังน้อยหลายหลังตั้งอยู่คล้ายพื้นที่ฝึกตนของผู้สันโดษหากบริเวณโดย รอบกลับปราศจากนกแมลงให้เห็น หรือที่นี่จะเป็นที่พำนักของทูตเทวหลิงเซียน หยุนเช่อถามขณะจ้องมองไปเบื้องหน้า ฮั่วฉายหลี่แปลกใจ พี่หยุนช่างไร้กาจนักขนาดท่านเพิ่งเคยมาเยือนแดนสุขาวดีครั้งแรกก็ยังเดาออกในทันที ยามนี้เองห้วงมิติเบื้องหน้าพลันกระเพื่อมไหวดุจระลอกคลื่นก่อนร่างของสตรีนางหนึ่งจะเดินออกมา ท่ามกลางมวลหมู่แมกไม้พร้อมส่งยิ้มให้กับทั้งคู่ ฉายหลี่น้อยมาแล้ว สตรีผู้นี้สวมเสื้อคลุมยาวสีขาวตกแต่งด้วยลายปัก ดอกบ๊วยสีชมพูอ่อนเล็กน้อย ดวงหน้าขาวผ่องเรียบเนียนยากจำแนกอายุเส้นผมยาวรวบมัดอย่างเรียบง่าย แววตาสงบนิ่งอ่อนโยนพร้อมรอยยิ้มบางหากมองข้ามแรงกดดันทางจิตไร้สภาพอันแสนน่ากลัวที่นางแผ่ออกมาจากร่างไปก็ดูราวกับผู้บำเพ็ญตนที่เร้นกายอยู่ในหุบเขาและทิ้งเรื่องทางโลกทั้งมวล ท่านป้าซูซาง ฮั่วฉายหลี่ร้องทักอย่างสนิทสนมก่อนรีบเดินเข้าไปหานาง ขณะเข้าไปใกล้ฮั่วฉายหลี่ก็สัมผัสได้ถึงไอเย็นจนต้องหรี่ตาลง ไอเย็นนี้หรือว่าท่านย่าหลิงเซียน ใช่ สตรีชุดขาวพยักหน้ารับเล็กน้อย นายท่านทราบว่าอีกไม่นานเจ้าจะมาหาทั้งยังพูดถึงอยู่หลายครั้งแต่โชคร้ายที่อาการเก่าของท่านเกิดกำเริบขึ้นมากระทันหัน ตอนนี้เองสตรีชุดขาวค่อยเบนสายตามาทางหยุนเช่อ ท่านนี้คือ หยุนเช่อก้าวออกมาพร้อมโค้งกายคารวะอย่างนอบน้อมหยุนเช่อจากนครเทวะจือเมิ่งคารวะผู้อาวุโสซูซาง คำว่า ท่านป้าซูซาง ที่ฮั่วฉายหลี่กล่าวทำให้หยุนเช่ออดใจเต้นถี่รัวไม่ได้เพราะเบื้องหน้ามันคือตัวตนสูงสุดที่เป็นรองเพียงเทพแท้จริงในโลกหุบเหว หนึ่งในสี่อารักษ์เทวะแดนสุขาวดีที่แข็งแกร่งที่สุดผู้ดูแลศักดิ์สิทธิ์ข้างกายทูตเทวะหลิงเซียน ด้วยภาพลักษณ์อ่อนช้อยเรียบง่ายของนางย่อมไม่มีผู้ใดจินตนาการออกว่านางเป็นตัวตนน่าพรั่นพรึง ขนาดไหน หยุนเช่อรึก อารักษ์เทวะสู้ซางเผยสีหน้าแปลกใจเล็กน้อยก่อนกล่าวอย่างเข้าอกเข้าใจ ที่แท้ก็เป็นอดีตโอรส เทพ จือเมิ่งเมิ่งเจี้ยนยวนนี่เองยอดเยี่ยมสมคำร่ำลือมาก ด้วยสง่าราศีรูปโฉมไม่ธรรมดา ต่อให้ไม่มองเรื่องความเป็นเทพสมบูรณ์แบบเหมือนฉายหลี่เพียงรูปลักษณ์ภายนอกถือว่าเหนือกว่าเมิ่งเจี้ยนซีอย่างทาบไม่ติด วาจาของนางกลับตรงไปตรงมายิ่งแม้กระทั่งตอนกำลังพูดถึงโอรสเทพของนครเทวะอยู่ก็ตาม หยุนเช่อตอบกลับโดยไม่เปลี่ยนสีหน้า ผู้อาวุโสชมเกินไปแล้วที่ข้ามาเยือนครั้งนี้ เพราะ อาศัยการแนะนำจากธิดาเทพไฉหลี่มีวาสนาพบหน้าทูตเทวะหลิงเซียนเท่านั้น สู้ซางยังคงยิ้มบาง เวลานี้นายท่านไม่สะดวกจะรับแขกเกรงว่าครานี้คุณชายหยุนคงไม่อาจสมหวังแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮั่วไฉหลี่รีบเอ่ยขึ้นเช่นนั้นไม่รบกวนแล้วเดี๋ยวพวกเราค่อยกลับมาพบท่านย่าหลิงเซียนกันทีหลัง แต่หยุนเช่อกลับไม่ยอมขยับ หากนำหีบหยกขนาดเล็กใบหนึ่งออกมาแทน เช่นนั้น นี่เป็นของขวัญกลับพบที่ข้าเตรียมไว้ให้ทูตเทวะหลิงเซียนก่อนมาเยือนแดนสุขาวดี รบกวนผู้อาวุโสซูซางได้โปรดรับไว้แทนท่านทูตเทวะ ด้วย เอ๋ ฮั่วฉายหลี่มีสีหน้าแปลกใจนางนึกไม่ถึงว่าหยุนเช่อ จะถึงกับเตรียมของขวัญแรกพบมาด้วย ไม่จำเป็น ซูซางตอบเสียงแผ่ว นายท่านไม่ข้องแวะทางโลกหรือรับของขวัญจากโลกิยะข้าจะฝากความปรารถนาดีของคุณชายหยุนไปให้นายท่านเอง แต่ฮั่วฉายหลี่กลับยื่นมือออกมาฉวยหีบหยกในมือ หยุนเช่อก่อนยัดเยียดใส่มือของอารักษ์เทวะ ซูซาง โดยตรงพร้อมกล่าวอย่างซุกซน ท่านป้าซูซางนี่เป็นของขวัญที่พี่หยุนอุตส่าห์เตรียมมาให้ท่านย่าหลิงเซียนเขาย่อมต้องตั้งใจมากแน่ท่านย่าหลิงเซียนเป็นคนใจดีอ่อนโยนปานนั้นไม่มีทางปฏิเสธลงเด็ดขาดท่านช่วยรับไว้แทนท่านย่าด้วยเถอะ ซูซางได้แต่ส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มขณะมองดูหีบหยก ในมือที่ถูกยัดเยียดมาพลางตอบอย่างกึ่งจนใจกึ่งจำยอม ก็ได้ เช่นนั้นข้าจะขอรับไว้แทนนายท่านฉายหลี่หากมีเวลาเจ้าสามารถพาคุณชายหยุนไปเที่ยวชมทุ่งดอกเมฆาหลากสีภายในแดนหลิงเซียนได้แค่จำไว้ว่าอย่าเข้าใกล้ที่นี่เกินไปก็พอ ไม่ดีกว่าเกิดไปรบกวนท่านย่าหลิงเซียนคงจะไม่ดี ฮั่วฉายหลี่โค้งคำนับอย่างอ่อนช้อยขอบคุณท่านป้า ซูซางเช่นนั้นพวกเราไม่ขอรบกวนแล้วเอาไว้หลังเข้าเฝ้าท่านลุงจักรพรรดิหุบเหวเสร็จพวกเราค่อยกลับมาเยี่ยมท่านย่าหลิงเซียนกันอีกที หยุนเช่อกับฮั่วฉายหลี่พากันจากไปขณะเฝ้ามองร่างของทั้งสองพลางย้อนนึกถึงคำพูดและแววตาที่ผิดปกติของฮั่วฉายหลี่แล้วอารักษ์เทวะซู่ซางก็ทำทีคล้ายขบคิดบางสิ่ง นางลองเปิดหีบหยกในมือออกดูไอวิญญาณขุมหนึ่งเอ่อล้นออกมาสีหน้าที่เคยสงบนิ่งของอารักษ์เทวะ ซู่ซางพลันชะงักนิ่งไปขณะนางยกหีบหยกในมือขึ้นมา จอในระยะสายตาทันใดนั้นแสงสีแดงเข้มก็สาด สะท้อนม่านตาที่เบิกกว้างด้วยความตื่นตะลึง ไม่อยากเชื่อ นี่ นี่มัน นางรีบหมุนตัวเดินตรงไปยังปราการเยือกแข็งที่ตนคอยเฝ้าคุ้มครองอยู่ทันที ข้าได้ยินมาจากองค์เทพอู่เมิ่งว่าทูตเทวะหลิงเซียนต้องคอยทนทุกข์ทรมานด้วยอาการ ปราณธาตุกร่อนร่างอันเกิดจากกายเทวะ บกพร่อง แต่กำเนิดเมื่อครู่อารักษ์เทวสู้ซางกล่าวว่าอาการเก่าของนางกำเริบขึ้นมา หรือว่าจะหมายถึงปราณธาตุกร่อนร่าง ใช่แล้ว ฮั่วฉายหลี่พยักหน้ารับด้วยสีหน้าเป็นกังวล มิหนำซ้ำ อาการของท่านย่าหลิงเซียนดูเหมือนจะกำเริบถี่ขึ้นอีกด้วยครั้งล่าสุดคือเมื่อสี่ปีก่อนตอนข้าเพิ่งออกจากแดนสุขาวดี นางมองย้อนกลับไปด้วยสายตาเป็นห่วงพลางเอ่ยเสียงแผ่วข้าเคยเห็นตอนท่านย่าหลิงเซียนอาการกำเริบมาก่อนเป็นภาพที่น่ากลัวยิ่งนักขนาดยอดฝีมือระดับท่านย่าหลิงเซียนยังเผยสีหน้าเจ็บปวด ปานนั้นออกมา นางเคยบอกกับข้าไว้ว่าการมีชีวิตที่ยืนยาวคือความปรารถนาของสรรพชีวิตหากกลับเป็นความทรมานแสนสาหัสสำหรับนาง แต่นางจะตายไม่ได้ เพราะยังมีคนต้องการนางอยู่ หยุนเช่อ ฮั่วฉายหลี่ถอนหายใจบางท่านย่าหลิงเซียนแทบไม่เคยออกไปนอกแดนสุขาวดีเว้นเสียแต่จะหมดหนทางจริงๆนางถึงขนาดเคยกล่าวว่านางคือทูตเทวะผู้สูงศักดิ์ทรงอำนาจในสายตาทั่วล่าหากความจริงแล้วเป็นเพียงนกในกรงที่ถูกรุมเร้าด้วยโรคร้ายเท่านั้น ท่านย่าหลิงเซียนที่แสนใจดีและอ่อนโยนกลับต้องทนทุกข์ทรมานมาโดยตลอด หยุนเช่อขบคิดก่อนถามขึ้นที่นางไม่อาจออกไปนอกแดนสุขาวดีได้โดยง่าย เพราะแก่นแท้ของนางเป็นเผ่าสัตว์เทพใช่หรือไม่ เท่าหุบเหวกัดกร่อนส่งผลกระทบต่อเผ่าสัตว์อสูรรุนแรงกว่าเผ่ามนุษย์มากนักทูตเทวะหลิงเซียนเป็นทายาทของวิหกอัคคีสวรรค์ตัวนางที่จัดอยู่ในเผ่าสัตว์อสูรจะเกรงกลัวเท่าหุบเหวก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เอ๋ ฮั่วฉายหลี่เผยสีหน้าแปลกใจ พี่หยุนรู้อยู่แล้วเหรอ แต่ว่า เด็กสาวโน้มกายเข้าหาหยุนเช่อพลางลดเสียงลง ท่านห้ามพูดเรื่องนี้มั่วซั่วเด็ดขาดเลยนะ โดยเฉพาะต่อหน้าท่านย่าหลิงเซียนนางคิดมากเรื่องนี้เป็นอย่างยิ่ง อ้อ ทำไมกัน หยุนเช่อสงสัย ในฐานะทายาทของเผ่าสัตว์เทพบรรพกาลความภาคภูมิในสายเลือดของนางสมควรอย่างรากฝังลึกด้วยศักดิ์ของทูตเทวะแห่งแดนสุขาวดีที่อยู่เหนือทุกชีวิตเป็นรองเพียงจักรพรรดิหุบเหวพวกมันสมควรทำตัว เย่อหยิ่งจองหองดูแคลนทั่วล่าเสียมากกว่าเหตุใดทูตเทวะหลิงเซียนถึงต้องคิดมากเรื่องเผ่าพันธุ์ ตัวเองด้วย เว้นเสียแต่ ฮั่วฉายหลี่หันมองรอบด้านด้วยท่าทีลังเลหากกลับยังไม่ยอมตอบนางเพียงกระซิบเสียงแผ่วเอาไว้กลับจากแดนสุขาวดีแล้วข้าค่อยแอบบอกท่านทีหลัง เข้าใจแล้วเอาอย่างนั้นก็ได้ หยุนเช่อตอบก่อนจะพลันหยุดเท้าลงกระทันหันฮั่วไฉหลี่เองก็หยุดเดินก่อนจะหันมามองอีกฝ่ายอย่างงุนงงแต่หยุนเช่อกลับเดินเข้ามาประชิดตัวนางอย่างกระทันหันย่นระยะห่างสามก้าวที่ทั้งสองตั้งใจเว้นไว้ในพริบตาใกล้จนสามารถสัมผัสได้ถึงลมหายใจอุ่นร้อนของกันและกัน พี่หยุน ลมหายใจของฮั่วฉายหลี่กลายเป็นปั่นป่วนหากนางกลับไม่เหลือตันกะเหตุผลมากพอจะถอยเท้าหนีหยุนเช่อหลุบตาลงสบประสานกับดวงตาคู่งามของอีกฝ่ายด้วยสายตาอ่อนโยน เรื่องอื่นที่เหลือรอจนหลังพวกเราออกจากแดนสุขาวดีได้แต่ข้ามีของขวัญที่เตรียมมาตลอดสามปีอยู่ชิ้นหนึ่งเป็นของขวัญที่ข้าอยากมอบให้ท่านเสียจนทนไม่ไหวอีกแล้ว คะ คืออะไร เมื่อทั้งคู่อยู่ประชิดใกล้แถมยังเสริมด้วยสายตาและน้ำเสียงที่หยุนเช่อมอบให้แก่นางเพียงผู้เดียวอีกห้วงอารมณ์และความโหยหาที่ฮั่วฉายหลี่สะกดข่มมาตลอด สามปีก็ทำให้หัวใจของเด็กสาวเต้นระรัวจิตใจเริ่มสับสนวุ่นวายจนความคิดพร่าเลือน ท่านหลับตาก่อน หยุนเช่อกล่าวด้วยสีหน้าลี้ลับทั้งยังแฝงความประหม่าเอาไว้อย่างลงตัวฮั่วฉายหลี่หลับตาลงอย่างว่าง่ายดวงหน้าขาวผ่องเปี่ยมล้นด้วยความคาดหวัง อืม ยังไม่พอท่านต้องเก็บจิตสัมผัสทั้งหมดกลับไปด้วยจะแอบดูก่อนไม่ได้เด็ดขาดน้ำเสียงหยุนเช่อแฝงความลี้ลับและประหม่ามากขึ้นกว่าเดิม ข้าไม่แอบดูหรอก ฮั่วฉายหลี่มุ้ยหน้าเล็กน้อยก่อนจะรั้งจิตสัมผัสทั้งหมด กลับไปอย่างเชื่อฟังพลางเงยหน้าขึ้น เล็กน้อย แบบนี้ได้หรือยัง ความไม่รู้ยิ่งก่อเกิดความคาดหวังมากกว่าเดิมต่อให้ฮั่วฉายหลี่จะรั้งจิตสัมผัสกลับมาแล้ว นางก็ยังคงสามารถสัมผัสได้ถึงหัวใจที่เต้นไม่เป็นสัมของตัวเองและลมหายใจของหยุนเช่อได้จนในหัวไม่เหลือที่ว่าง ให้คิดถึงเรื่องอื่นใดอีก เด็กสาวสัมผัสได้ว่าลมหายใจของหยุนเช่อยิ่งมา ยิ่งขยับเข้าใกล้ความอบอุ่นแผ่ซ่านจากหน้าผากไปยังสองแก้มก่อนสัมผัสลงบนริมฝีปากนางอย่างอ่อนโยน ฮั่วฉายหลี่แอบลืมตาขึ้นก่อนจะเห็นหยุนเช่อกำลังฉีกยิ้มเจ้าเล่ห์ใส่ในระยะ ประชิด ท่านได้รับแล้วหรือยัง หยุนเช่อเชิดมุมปากขึ้นเป็นรอยยิ้มอย่างผู้มีชัยความคิดถึงตลอดสามปีของข้า ฮั่วฉายหลี่เบิกตากว้างเต็มที่หากนางกลับไม่แสดงท่าทีผิดหวังหรือขุ่นเคืองอันใดออกมาเด็กสาวพลันก้าวเท้าออกก่อนจะใช้สองแขนโอบรัดต้นคอหยุนเช่อไว้แน่นพร้อมจุมพิตอีกฝ่ายกลับอย่างดูดดื่มฟันขาวขบลงบนริมฝีปากล่างของชายหนุ่มไม่ยอมปล่อยให้อีกฝ่าย เป็นอิสระได้โดยง่าย ผ่านไปสักพักฮั่วฉายหลี่ถึงค่อยยอมปล่อยหยุนเช่อ ออกนางกล่าวอย่างดื้อดึงแม้สองแก้มจะกำลังขึ้นสีแดงก่ำเห็นหรือเปล่าข้าคิดถึงท่านมากกว่าชัดๆฮั่วฉายหลี่กำลังดื่มด่ำกับโลกอันแสนงดงามจนไม่รู้ตัวเลยว่าไกลออกไปในแดนสุขาวดีมีเงาร่างพร่าเลือนสองสายกำลังเดินเข้ามา พี่จิ๋วจือท่านไม่ได้ไปหาทางฝั่งนครเทวะเจ๋อเทียนแต่ตรงมาที่นี่ทันทีท่านมั่นใจได้อย่างไรว่าธิดาเทพชายหลี่อยู่ที่นี่ เตี้ยนซานสือถามอย่างกระตือรือร้นขณะกวาดตามองดูแดนสุขาวดีโดยรอบ มันคือองค์ชายผู้มากพรสวรรค์ที่สุดในนครเทวะ เซินหลัวรองจากเตี้ยนจิ๋วจือสามารถบรรลุเป็นพิฆาตเทวะขั้นสามได้ตั้งแต่อายุยังไม่ถึงหนึ่งร้อยแปดสิบปี ถึงกับเหนือกว่าเตี้ยนจิ๋วจือในอดีตเคล็ดวิชาเซินหลัวหมื่นสำแดงของมันเองยังบรรลุถึงขั้นพื้นฐานแล้ว เตี้ยนซานสือยังเยาว์วัยจึงไม่เคยได้เห็นช่วงเวลาอันยาก ลำบากที่สุดที่เตี้ยนจิ๋วจือเคยต้องเผชิญ ในอดีตมาก่อนทำให้มันเคารพนับถือในตัวอีกฝ่าย เป็นอย่างยิ่ง เตี้ยนจิ๋วจือยิ้มตอบด้วยท่าทางอารมณ์ดีสุดแสนทุกครั้งที่ฉายหลี่มาเยือนแดนสุขาวดีนางก็มักตรงไปเยี่ยมทูตเทวะหลิงเซียนก่อนตลอดครั้งนี้เองก็สมควรเหมือนกัน เตี้ยนซานสือถอนหายใจ ถึงพี่จิ๋วจือกับธิดาเทพฉายหลี่จะแทบไม่ได้พบหน้าแต่ท่านกลับทราบเรื่องของนางอย่างทะลุปรุโปร่งได้รับความรักจากพี่จิ๋วจือขนาดนี้ถือเป็นวาสนาของธิดาเทพฉายหลี่ยิ่งแล้ว ไม่เลยเจ้าพูดผิดแล้ว เตี้ยนจิ๋วจือส่ายหน้าด้วยรอยยิ้มข้าต่างหากที่มีวาสนา หากไม่มีฉายหลี่ก็คงไม่มีค่าในวันนี้อีกอย่าง การได้รับความชื่นชมจากผู้อื่นมิใช่วาสนาการได้พบ เจอคนที่เจ้าพร้อมยอมสละทุกสิ่งให้ต่างหากจึงเป็นมหาวาสนาของชีวิต อืม เตี้ยนซานสือพยักหน้ารับข้าจะจำคำสอนของพี่จิ๋วจือให้ขึ้นใจแต่ข้าไม่เชื่อหรอกว่าในโลกนี้จะมีสตรีที่ทำให้ข้ายินดีพร้อมยอมทำให้ทุกสิ่งเหมือนที่ท่านปฏิบัติต่อธิดาเทพฉายหลี่ ฮ่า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  เตี้ยนจิ๋วจือหัวเราะลั่นเจ้ายังเด็กอยู่ตอนข้าอายุเท่าเจ้าก็ไม่เคยเชื่อเหมือนกันว่าในโลกนี้จะมีคนแบบนั้นอยู่จริง แววตาเตี้ยนซานสือเปี่ยมล้นด้วยความคาดหวังถึง ข้าจะยังไม่เคยมีโอกาสได้พบหน้าธิดาเทพไฉหลี่แต่ก็เคยเห็นภาพเหมือนและภาพบันทึกของนางจากจวนของพี่จิ๋วจือมานับครั้งไม่ถ้วนแล้วนางเป็นโฉมงามไร้คู่เปรียบอย่างแท้จริงข้าสงสัยเหลือเกินว่าธิดาเทพฉายหลี่ตัวจริงจะหน้าตาเหมือน ภาพเหมือนกับภาพบันทึกไม่อาจถ่ายทอดความงามของฉายหลี่ออกมาได้แม้แต่หนึ่งในหมื่นด้วยซ้ำเตี้ยนจิ๋วจือขัดคำอีกฝ่ายไว้ด้วยรอยยิ้มเอาไว้เจ้าเห็นนางแล้วก็จะเข้าใจเองว่า เสียงของเตี้ยนจิ๋วจือพลันช้าลงจนกระทั่งจุกอยู่ในลำคอฝีเท้ายังชะงักนิ่งไปโดยไม่อาจควบคุม เตี้ยนซานสือเองก็หยุดเท้าตามขณะกำลังจะเอ่ยปากถาม มันก็พลันเห็นเงาร่างของคนสองคนอยู่เบื้องหน้า คนทั้งคู่กำลังโอบกอดกันอย่างแนบแน่นคล้ายลืมเลือนทุกสิ่งรอบตัวจนสิ้นราวกับถูกอารมณ์ความรู้สึกชักนำจนเผลอหลงลืมไปว่ากำลังอยู่ในแดนสุขาวดีอันศักดิ์สิทธิ์ สูงส่ง ฝ่ายชายใบหน้าหล่อเหลาเปี่ยมด้วยสง่าราศีในแง่ของรูปลักษณ์ยังถึงกับเหนือกว่าเตี้ยนจิ๋วจืออยู่หลายเท่า ส่วนฝ่ายหญิงนั้น ความงามของนางถึงขนาดทำให้แดนเซียนอย่างแดนสุขาวดีเป็นได้เพียงฉากหลังดวงเนตรคู่งามจับจ้องเพียงบุรุษตรงหน้าไม่วางตาคล้ายอีกฝ่ายเป็นเพียงสิ่งเดียวในโลกของนางและไม่มีช่องว่างเหลือให้สิ่งใดเข้ามาแทรกได้อีก เตี้ยนซานสือเบิกตาโพลงอย่างตะลึงเพราะโฉมงามผู้เลิศล้ำตรงหน้านางนี้ก็คือ ไม่ เป็นไปไม่ได้ มันรีบหันไปมองเตี้ยนจิ๋วจือก่อนพบว่าอีกฝ่ายเวลานี้หน้าซีดเผือกไร้สีเลือดสองตาที่เปี่ยมล้นด้วยประกายอ่อนโยนจนถึงเมื่อครู่เวลานี้กลับสั่นระริกจนคล้ายใกล้แตกสลายม่านตาขยายออกจนเกือบเต็มลูกตาขาว พะ พี่จิ๋วจือ เตี้ยนซานสือพลันรู้สึกลำคอแห้งผากขึ้นมาเสียงเรียกอันแผ่วเบานี้ราวกับกระชากเตี้ยนจิ๋วจือให้ตื่นจากฝันร้ายมันเบนสายตาหลบช้าๆก่อนหลับตาแน่น เมื่อเตี้ยนจิ๋วจือลืมตาขึ้นอีกครั้งสายตาของมันกลับยังคงสั่นสะท้านด้วยความปวดร้าวสองมือที่กำแน่นยังไม่อาจระงับก้นบึ้งดวงจิตที่สั่นระริกได้ พวกเรา ไปกันเถอะ เตี้ยนจิ๋วจือส่งเสียงขึ้นหากเสียงนี้กลับแหบพร่ายิ่ง อีกทั้งเจ้าตัวยังรั้งสายตากลับมาไม่กล้าหันมองไปทางนั้นอีก พี่จิ๋วจือ เตี้ยนซานสือก้าวเข้าไปคว้าแขนที่สั่นระริกของอีกฝ่ายไว้ คนผู้นั้น หรือว่า หรือว่านางจะเป็น ไป เสียงของเตี้ยนจิ๋วจือแหบพร่ายิ่งกว่าเก่าหากยังคงแผ่วเบาสุดแสนคล้ายกลัวว่าจะเป็นการรบกวนเงาร่างทั้งสองไกลออกไป แม้ว่าหัวใจและดวงจิตของมันเวลานี้จะกำลังทุกข์ทรมานอยู่ก็ตามถึงจุดนี้ต่อให้เตี้ยนซานสือคิดอยากหลอกตัวเองต่อก็ทำไม่ได้อีกแล้ว มันขมวดคิ้วแน่นพร้อมโทสะที่เอ่อล้นขึ้นมาจากภายใน นาง นางกล้าดียังไง พี่จิ๋วจือรักในตัวนางถึงเพียงนี้แถมยังมีพันธะมั่นหมายที่องค์จักรพรรดิหุบเหวทรงประทานอีกแล้วนางบังอาจทำกับพี่จิ๋วจือแบบนี้ได้อย่างไร ไม่ได้การ พวกเราต้อง มือข้างหนึ่งวางลงบนหัวไหล่เตี้ยนซานสือสะกดโทสะ และรัศมีพลังที่เอ่อล้นออกมาของมันเอาไว้แน่น นี่เจ้าไม่คิดเชื่อฟังข้าแล้ว ทั้งน้ำเสียงและสีหน้าแววตาของเตี้ยนจิ๋วจือหน้าหวัดหวั่นอย่างที่เตี้ยนซานสือไม่เคยเห็นมาก่อน ลืมเรื่องทั้งหมดที่เจ้าเห็นไปซะแล้วห้ามบอกใครทั้งนั้นโดยเฉพาะกับเทพบิดรเข้าใจหรือไม่ เตี้ยนซานสือเบิกตามองอีกฝ่ายตาค้างมองดูดวงหน้าที่แม้จะพยายามควบคุมตัวเองเต็มที่หากเครื่องหน้าของมันกลับยังคงบิดกระตุกถี่รัวไม่หยุดยั้งผ่านไปครู่ใหญ่ถึงค่อยยอมพยักหน้ารับด้วยท่าทางแข็งทื่อ เข้าใจแล้ว พี่จิ๋วจือไม่ต้องเป็นห่วงข้าจะไม่บอกใครทั้งนั้น ทรวงอกของเตี้ยนจิ๋วจือขยับไหวรุนแรงมันพ่นลมหายใจอันสั่นระริกออกมายาวเหยียดก่อนค่อยสะกดรัศมีพลังตัวเองพร้อมลากตัวเตี้ยนซานสือจากไปอย่างเงียบงัน กระทั่งยามที่เตี้ยนจิ๋วจือจมอยู่กลางปลักโคลนในอดีตฝีเท้ามันยังไม่เคยหนักอึ้งเท่าเวลานี้มาก่อน จนกระทั่งทั้งสองจากไปไกลลิบหยุนเชิดถึงค่อยปล่อยตัวหัวฉายหลี่ที่ตนอบกอดไว้อย่างนุ่มนวลออกมา หางตาหยุนเชิดชำเลืองมองไปยังจุดที่เตี้ยนจิ๋วจือเพิ่งปรากฏตัวเมื่อครู่แวบหนึ่งมุมปากยังคงคลี่ยิ้มอบอุ่นอ่อนโยนดุจ เดิม ฉายหลี่ท่านคิดว่าหากเมื่อครู่เกิดมีคนของแดนสุขาวดีมาเห็นพวกเราเข้าจะเป็นอย่างไร อืมท่านยังมีหน้ามาพูดอีก ฮั่วฉายหลี่ใช้ปลายนิ้วเรียวราวหยกขาวของนางตวัดเขี่ยใจกลางฝ่ามือของหยุนเช่อเป็นวงอยู่หลายครั้งก่อนจะผลัดออกกลับสู่ระยะห่างสามก้าวอย่างไม่ค่อยเต็มใจนัก แดนเซียนของท่านย่าหลิงเซียนสงบร่มรื่นที่สุดดังนั้นจึงไม่มีอารักษ์เทวะคอยประจำการอยู่เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงว่าจะถูกใครพบเห็นแต่กับที่อื่นพวกเราอย่าทำตัวตามอำเภอใจจะดีกว่าไม่อย่างนั้นข้าเกรงว่า อาจทำให้แผนการของเทพบิดรกับองค์เทพอู่เมิ่ง ล่มเอาได้ อืมเข้าใจแล้ว หยุนเช่อรีบตอบกลับด้วยสีหน้าจริงจังข้าขอสัญญาว่าจะรักษาระยะห่างจากท่านอย่างน้อยสามก้าว มาเถอะข้าจะพาท่านไปอีกที่หนึ่งคนผู้นั้นจะต้องถูกใจท่านยิ่งเป็นแน่ ฮั่วฉายหลี่คล้ายคิดบางสิ่งออกขณะเชิดมุมปากคลี่ออกเป็นรอยยิ้มลึกลับ บางเบา